โอ่งนี้เลยเหรอ
ถ้าปีที่2ขอ50แล้วกัน
โอ้โห
โอ้ย
ใหญ่มากผัด
ใหญ่มากใหญ่ยาว
มาก
ผมขอจองต่ออีกรอบนึงได้ไหมอีก3 เดือนน่ะจองต่อเลย
สวัสดีครับวันนี้พานัดไปกินของอร่อยๆดีกว่านั่งทำงานเฮ้ยไป
ไปไหน
ไปกินข้าวไป
ไปไหนไม่อยาก
เร็วไป ไปเร็ว
ทำงานอยู่
หยิบมือถือหยิบมือถือด้วยหยิบมือถือไปไป
ไปไหน
กินพาไปกินของอร่อย
ไปไหนกินอะไรกินอะไรก่อน
เดี๋ยวพาไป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  ไปไปไป ข้าวแบบข้าวแบบข้าวไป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 
เฮ้ยเอาหน้ากากก่อน
ใช่ใช่ลืม
แต่ว่ากูเพิ่งกินข้าวมาเองกินอะไร
ไปไปไปไม่ไปเดี๋ยวแบบเสียใจทั้งชีวิตเลยร้านนี้กว่าจะจองได้นี่ยากมากเลย ช่วงนี้มึงชอบดูซีรีส์เกาหลีดิฮะ
ใช่เรื่องล่าสุดที่ดูคือเรื่อง Crash Landing on You
โอ้โหอย่างเก่ากี่ปีแล้วเนี่ย
เพิ่งได้มีเวลาดูไงก็คือเวลาทั้งหมดอะทุ่มเทกับงานตื่นมาก็งานงานแบบ
อ๋ออย่างนั้นเลยนี่ได้ดูไหมอีเทวอน
อิทวอนก็เพิ่งได้ดู
ที่เขา อืม
ทันตัมใช่ไหม
ใช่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 
ทันบันผับทันบันผับเฮ้ยแต่ว่าอิทวอนแบบอาหารเกาหลีวันนี้
ครับ
จะกินอาหารเกาหลีใช่ป่ะได้ถามอย่างเงี้ย
เดี๋ยวพาไป
ใช่ป่ะใช่ป่ะอาหารเกาหลีแน่เลยทุกคนถ้าเป็นอาหารเกาหลีนะคือโคตรเก่งอ่ะเพราะเดาถูกอะไรนะ
ใช่ เป็นร้านที่แบบ จองโคตรโคตรโคตรยาก
ร้านเกาหลีอะไรวะจองยากขนาดนั้น
ร้านเนี้ยเป็นแบบแค่โต๊ะสองโต๊ะมีแค่เนี้ย
โอ้ไม่น่าแหละจองนาน
รายได้คือเป็นล้าน
แล้วเป็นร้านเลยเหรอน่าสนใจน่าสนใจได้
ปังแน่นอนเดี๋ยวเราตัดภาพไปเจอที่นู่นเลยฮะถึงแล้ว
เฮ้ยร้านนี้เหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ยเห็นในแบบใน Facebook แบบว่าช่
นี่
วงปีที่แล้วที่แบบคนมากินกันแบบเยอะมากแล้วโทรมาจองเขาบอกว่าเต็มครับเต็มเป็นเดือนเลยอะไรเงี้ย
ใช่กิมจิคุณคิมนะฮะ
ดี ดีมาก นี่บอลกำลังจอดรถอยู่นะฮะเข้าไปร้านกันร้อนร้อน
สำเร็จรูป
กลิ่นหอมมาก
ไอตัวนี้น่าจะกำลังต่อยอดละสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เขาแบบ
อันนี้น่าจะกำลังต่อยอดแล้วค่ะ
น่าจะกำลังไลฟ์อยู่ไปดูเขาไลฟ์อยู่อ่ะ
นะคะทุกคนอันนี้น่าจะกำลังต่อยอดแล้วเพราะว่าอะไรทุกคนมาปุ๊บนะแล้วอยากได้น้ำต๊อกมากนะคะก็เลยบอกว่าโอเคงั้นจัดให้แล้วกันเดี๋ยวตัวนี้จะทำบรรจุภัณฑ์จำหน่ายให้นะคะส่วนตัวนี้เป็นต๊อกสำเร็จเห็นไหมคะ
นี่คือแบบ
จัดได้เลยค่ะชุดละ90 บาท
ไลฟ์อยู่ใช่ไหมฮะไลฟ์เองเลย
ใช่ค่ะ เฮ้ย
สวัสดีครับ
ปังมาก
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะน้องๆนะคะมาจากเพจ eatguide เดี๋ยวยังไงน้องตัดต่อคลิปแล้วฝากไปกดติดตามด้วยนะคะ
ฝากติดตามช่อง eatguide ด้วยนะครับแล้วก็ฝากอย่าลืมดูคลิปนี้ด้วยนะครับ
ใช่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 โอเคขอบคุณค่ะเรากำลังจะปูพรมแดงกันครึ่งนึงก่อน
อ่ะเดี๋ยวปูเสร็จเดี๋ยวบอลไปเดิน
ได้
อันนี้คือแบบทำ
เดินพรมแดง
ปูโต๊ะเหรอครับ
ใช่ครับคือด้วยร้านเนี้ยจริงๆอ่ะมันไม่ได้ทำที่เราจะทำขายอาหารเราอ่ะต้องการแค่ขายกิมจิ
ครับ
แต่ทุกคนอ่ะมาแล้วก็อยากจะกินอาหารใช่ไหมเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันก็เหลือแค่พื้นที่แค่เนี้ยก็เลยเอาเท่าที่มีอ่ะ
โต๊ะเดียว
ใช่
เฮ้ยดีเลยวันนี้ใส่ขาสั้น
ใช่กินได้เต็มๆเลยค่ะ
เวลามาร้านนี้แนะนำให้ใส่ขาสั้นไหมครับ
ใช่ค่ะมาร้านนี้แนะนำให้ใส่ขาสั้นนะคะ
เห็นปะวันนี้ดูวันที่ไม่ได้ทำงานก็จะแบบใส่ขาสั้นนะครับ
เฮ้ยมีขาสั้น
จริงปะเนี่ย
จริง
อ่ะอันนี้ไป
เดี๋ยวมา รอแป๊บนะฮะทุกคน
นี่
มีจริง
มีขาสั้น
อ่ะไปเปลี่ยน
ไปเปลี่ยนก่อนเดี๋ยวมา
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Eatguide นะครับ
วันนี้เราพานัดมากินข้าวที่บ้านบ้านคุณคิม
ตอนระหว่างที่ไปเปลี่ยนกางเกงใช่ป่ะเขาบอกว่าคิวอะเต็มไปถึงมิถุนาแล้วต้องขอบคุณมากต้องขอบคุณคุณบอลมากๆที่พานั้นมาวันนี้นะครับแล้วเราจองยังไงจองเอง
เป็นไงต้องให้ จองปกติออร์แกนิกเลยก็คือจองมานานแล้วใช่
ออร์แกนิกเอย แต่ตอนนี้เขาเห็นเขาเสิร์ฟอาหารแล้ว
หิวปะ
ทำไมอาหารมาเร็วจังเลยครับคือร้านนี้เราไม่ต้องสั่งอะครับหรือไงเอ่ย
ไม่ต้องสั่งค่ะ ทุกคนมาปุ๊บเนี่ยเราจะมีว่าให้เลือกเมนูในอาหารชุดเนี่ยใครจะเลือกอะไรประมาณไหน
อ๋อเขาบอกว่าเป็นแบบอาหารเกาหลีโอมากาเสะ
แต่ว่าอันนี้เป็น
เจ้าแรกที่เป็นอย่างนี้ของประเทศไทย
ก็คือวันนี้เรามากินก็คือหัวละ500
ใช่ค่ะแต่เดี๋ยวดูว่าความ500มันอลังการงานสร้างแค่ไหน
ได้
เดี๋ยวผมต้องเริ่มกินอะไรก่อนนะฮะ
ต้องกินกิมจิก่อน
กินกิมจิก่อนนะฮะ
มาที่นี่ต้องชิมกิมจิก่อน
ไหนกิมจิเราอยู่ไหน
เอาโอ่งใหญ่เลยฮะ
มันต้องใหญ่
องค์ใหญ่เลยเหรอ
อยู่นู่น
ใช่ป่ะมาใหญ่ต้องเล่นใหญ่ใช่ไหม
อันนั้นกินได้หรือว่าโชว์
ได้สิของกินค่ะของกิน
ไป
ไป
eatguide ไม่เคยเล่นเล็ก โอ้ย
ตัดเอาลื่น
โอเค
เนี่ยไม่เคยเล่นเล็กใช่
นี่โอ่งนี้เลยเหรอ
ก็คือถ้าสมมุติว่ายกได้ให้กลับบ้านเลย
อันนี้แบบ
คุณคิมบอกมา
อันนี้คือ กินได้จริงๆใช่ไหมครับ
กินได้จริงๆไม่ใช่โมเดลค่ะกินได้จริงมันหนักได้
มันหนักได้โอ้โห
เล่นกล้ามมาเอาหน่อย
แน่ใจเหรอ
หนักนะหนักนะ
แน่ใจเปล่า
เย็นเย็น challenge นี้
challenge นี้มา1 2 3
ว้าเฮ้ยยกคนเดียวก็ไหวสบาย position เนี้ยได้เลยไปด้วยกันดีกว่าเดี๋ยวหายแตก1 2 3นี่หนักจริงทุกคนเย็นด้วยไงประเด็นอ่ะมึงตั้งไหนได้
ชัวร์นะ 1 2 3 ถ้าเกิดถือ เอาจานนี้ออกหน่อยเร็ว
เอาไหน
จานดำ
เอาไหนเอาจะบอกเดี๋ยวนะ
ออกหน่อย
หันด้านนี้หันด้านกิมจิคุณคิม
นี่ด้านนี้ก็มีด้านนี้ก็มีลง โอ้โหกินหมดนี่ก็เติมได้
เติมได้หมดเลยค่ะ
อ๋อโอเคครับ
มา
ไม่อั้นค่ะกิมจิไม่อั้น
โอ
โหให้ญ่มากผัก
ย ใหญ่มากใหญ่ยาว กรอบเนื้อเปรี้ยวไม่หวานไปเผ็ดกำลังดี
ใช่
ปกติแบบกิมจิทั่วไปมันจะเล็กๆเนาะแล้วก็เปรี้ยวอันนี้มันแบบหวานนำเนาะ
ที่นี่ของพี่คิมอ่ะมันคือกิมจิที่จะได้3รส
ฮะ
น่ะวันเนี้ยคือกินจะรู้สึกหวานนำใช่ป่ะแล้วก็มีเค็มนิดๆใช่ไหมแต่อีกประมาณสักอยู่ใน4วันถึง5วันเนี่ยความว้าวเขาจะเริ่มมาก็คือมันจะเริ่มอมนิดๆมา
เปรี้ยว
พี่บอลป้อนพี่นัทหน่อยดีอยากเห็นน่ะ
ได้เอาชิ้นนี้เลยนะคนละด้านนี้เหรอแต่มันก็ชิ้นยาวอยู่นะได้อยู่นะ
คนละด้าน คนละด้านเหรอ
มึงก่อนมึงต้องก่อน
พิสูจน์ว่ามันยาวจริงไง
โอเคโอเคได้ อ่ะ งับเข้าไปงับเข้าไป แล้วก็ตากู
<laughs>
กลับเถอะ
กรอบจริงนะยาวจริงนี่ซัดหมดเลย
ทำไมหน้าแดงอะ
ร้อน
ร้อนเดี๋ยวเรามากิน
เดี๋ยวเราไปเมนูแบบ
เมนูต่อไปดีกว่า
นี่ดีกว่า
แต่ละอันเลยไหมคะเนาะถ้าจะอยากให้ชิมนะอันนี้ยังไม่เท่าไหร่อยากจะให้ชิมอันแรกเลยคืออยากให้ชิมฉับเช
ได้ครับ
จับเช
นี่เหรอฮะจับเช
ใช่
อ่ะเชิญ
ได้ครับ
โอ
อยากได้ปูอัดด้วยอ่ะ
้น่ากินมาก
ไปครับจับเช ดูโอเด้งดิ
รสชาติไม่เหมือนจับเจทั่วไป
ใช่
อืม
ปกติจับเจทั่วไปมันจะหวานแล้วก็แบบมัน
อืม
oily เยิ้มๆเนาะอันนี้มันแบบ
อือหืออือหือ
ใช่แต่ของพี่ไม่มีน้ำมัน
แห้งหน่อยแล้วก็รสชาติดีเลยอ่ะมันหอมอ่ะหอมอะไรสักอย่างอ่ะ
เข้มข้น หอมมากแต่กินคู่กันคือดีอ่ะ
คู่กับอันนี้เข้ามากค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อมเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็กินเป็นเส้นอะไรอย่างเงี้ยใช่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 
อมเปรี้ยวนิดนึงลองตักมาตักมาตักมาตักนี่
แล้วก็กินคู่กับอันนี้ค่ะนิดนึงค่ะ
โปะ ลองดู ซูดอะไรขนาดนั้นนะฮะงงนะฮะ
สุดยอดคำเมื่อกี้คือแบบ
ตายไปเลย
ถึงเลย
ดีมาก
โอเค
เราไปกันอยากกินต๊อกมากตอนนี้
ใช่ต๊อกบกกีอันนี้คือต๊อกบกกี้ค่ะของที่นี่
ต๊อกดูต๊อก
โอเด้งเราก็จะใช้ชิ้นบึ้มมากค่ะ
ดูโอเด้ง
ไส้กรอกลมควันค่ะไส้กรอก
โอเด้ง
โอเด้งก็จะแบบชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ
โอ้โห
อ่า โอเด้งจะเข้มข้นมากค่ะ
เหรอ
เข้มข้นมากหอมงา
มันคือโอเด้งตัวเดียวกับในจับเช
ใช่แต่มันจะคนละอรรถรสไง
รสชาติเข้มข้นมาก
ผมขอจองต่ออีกรอบนึงได้ไหมอีก3 เดือนอ่ะจองต่อเลยนี่ขนาดเย็นแล้วมันยังแบบไม่แข็งไม่เหนียว
ใช่ค่ะ
ไปก่อน
ไส้กรอกดีค่ะ
น่ากรอบอ่ะ
ดีจัดแล้ว
เนาะ
ต้องกินเข้าไปทั้งอัน
คือที่นี่เอาง่ายๆก็คือจะเน้นของใหม่อะค่ะทำ
ส่วนตัวชอบโอเด้ง
นุ่ม โอเด้งกับต๊อกอร่อยอร่อยมากมา
ครับ อ่ะต่อไป
อันนี้อะไรครับ
ตีมือเลยกินอันเนี้ยหนักๆแล้วเราต้องกินเบาๆบ้างแบบเต้าหู้นี่อยู่
เอ้าทำไมอ่ะ
อ่า
ข้างหน้าเนี่ยดูน่ากินมากอันนี้ไฮไลท์เหมือนกันมาฮะ
ใช่อันนี้จะเรียกว่าเมนูเต้าหู้เย็นคือคนสำหรับไม่ชอบกินเต้าหู้นะแต่พอกินตัวนี้ไปปุ๊บจะรู้สึก fresh อ่ะ fresh ยังไงชิมค่ะ
ครับ โอ้ยเนื้อมันดูขาว
โบ๊ะมาก
เนียนแบบ
นุ่มแน่นอนแล้วมาใช่ฮะ
เต้าหู้ใช่ไหม โอเค ค่ะ
เหมือนซอสยำ
เหมือนเราถึงเรียกว่าน้ำยำแต่มันคือน้ำซอสชนิดนึงซึ่งทานกับสลัดได้
อ่า อืม
ทานกับปิ้งย่างได้
ตัวเดียวกับอันนู้นไหมฮะ
ทานกับ everything อ่ะมันเป็นที่เราอยากจะจิ้มกับอะไรก็กินได้หมดเลย
เต้าหู้ lover ต้องมาโดนอร่อยอยากกินหมูอ่ะ
เรา ไม่ไปน้ำซุปบ้างเหรอ
อยากกินหมูก่อน
ถ้าน้ำซุปอ่ะอยากหมูใช่ไหมถ้าอยากหมูต้องห่อค่ะต้อง
ก็ได้ก็ได้
อันนี้เหมือนกันปะครับหมูนี้กับหมูนี้
ห่อเต็ม ไม่เหมือนค่ะอันนู้นจะเป็นหมูผัดกิมจิออกอมเปรี้ยวหวาน
หมูผัดกิมจิเปรี้ยวหวาน
อ๋อ
แต่อันนี้ก็คือจะเป็นเค็มหวานแต่เป็นหมูชิ้นเน้นๆสันคอใหญ่ๆค่ะ
หมูผัดกิมจิเหมือนกันไหมครับหมูชิ้นใหญ่อยู่นะ
ที่นี่เน้นคำมากค่ะ
ใส่ซอสเลยดีครับอันนี้เนาะ
ใส่แต่ถั่วเหลืองใช่ใช่ใช่ใส่ซอสถั่วเหลือง แล้วก็ขอกระเทียมนิดนึงค่ะขอพริกนิดนึงค่ะพริกจะไม่เผ็ดเลยแล้วพอยัดไปปุ๊บตามด้วยกิมจินะคะอันนู้นยัดแล้วค่ะยัดเลยค่ะกินก่อน
อ๋ออ๋อ อ๋อ ได้โอเค
เขาค่ะใช่กินอาหารเกาหลี
หมูนุ่มรสชาติดีเนี่ยจริงๆอ่ะกินหมูกับข้าวสวยอ่ะก็อร่อยแล้ว
กินข้าวกับกิมจิก็ได้แล้วอ่ะ
จริงข้าวกับกิมจิแล้วก็หมูคือจบแล้วมาเดี๋ยวเราลองอันนี้บ้างเป็นแบบ
อืม ครับ เมื่อกี้ไงที่บอกก็คือครบเลยถ้าข้าวหมูกิมจิเปรี้ยวๆ
อ่ะได้ตักให้หน่อยครับ
เมนูนี้เลยคุณคิมบอกมา
แต่ถ้าจะให้อร่อยนะใส่พริกใส่กระเทียมอย่างเงี้ยค่ะ
นี่
อ๋อ
ลงไปด้วยปุ๊บเนี่ยมันก็จะครบเครื่อง
ใส่กระเทียมลงมาในนี้ด้วยโอ้
โอเค
ใช
โหเยอะมากแต่กระเทียมแบบใส่เยอะเดี๋ยวจะปากเหม็นนะ
่ นะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวให้ดมเดี๋ยวให้ดมเดี๋ยวให้ดมว่า
ไม่เป็นไรเรามีตัวช่วยกินเข้าไปก่อน
จริงเหรอ นี่ข้าวกิมจิหมูกระเทียมแล้วก็พริกนะฮะ
เป็นไง
ดีมากใส่กระเทียมใส่พริกลงไปนะเข้ากัน
เมื่อกี้เห็นบอกกลัวกินปากเหม็นนี่ เรามีตัวช่วยครับ
เฮ้ย
Eclipse Peppermint เป็นเม็ดอมที่ทำให้กลิ่นปากสดชื่น
อีคลิป ไหนลองดิลองดิใส่หมดเลยได้ปะ
ได้เนี่ยเอาเยอะเท่าไหนอะเอาไปให้หมดเลยเนี่ย
อ่ะมาเอามา4 เม็ด
4 เม็ดนี่
4 เม็ด
5ให้5เลยนี่
เหมือนเพิ่งแบบอาบน้ำเสร็จแปรงฟันเสร็จเลยอ่ะสดชื่นกระเทียมหายไปเลย
ลอง
เฮ้ยหอมมาก โอ้ย
หอม
หอมมากดมไหมดมไหมดมไหมครับ
ไม่ดีกว่าไหม
ขอแต่ที่สำคัญไม่มีน้ำตาล
ใช่ใช่ จริงปะ
เนี่ย sugar free นี่ไง
เฮ้ยทุกคนโอ้โหดีมากเลยเม็ดอม Eclipse Peppermint นะฮะ sugar free ด้วยมีน้ำตาลดีมากเลยนะครับมีรสอื่นไหมมีรสอื่นไหม
มีนี่มีอีกสองนี
โอ้ยสีสวยมาก
่ อันนี้เป็น spearmint
อันนั้นจะเป็นเปปเปอร์
แล้วก็นี้เป็น blackcurrant
โอ
นี้่
แต่จริงๆนะกินแล้วมันช่วยได้เลยอะเพราะว่าปกติร้านเกาหลีนะคะถ้าสมมติเรากินอาหารแล้วก็มีเครื่องเคียงเยอะๆอะเขาจะมีเม็ดลูกอมมันอย่างเงี้ย
แถมให้ก่อนที่จะออกไปข้างนอกเพราะว่าเวลาที่จะไปเหมือนแบบคนกิมจิเอ้ยไม่ใช่คนกิมจิคน
ก่อนที่จะออกจากข้างหลังออกร้าน คนกินเกี่ยวกับกิมจิมันก็จะมีกลิ่นกินกับกระเทียมมันก็จะมีกลิ่นไอเนี้ยมันช่วยได้เลยมันช่วยทำให้เราเสริมความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น
เที่ยวได้เลย
ดีดีจริงแล้วก็แบบเนี่ยตะกี้ดูขนาดแล้วคือเข้ากระเป๋าเสื้อได้เลยพอดีปึ๊บ
พกพาง่ายใช่
คือพกพาง่ายด้วย
มาต่อดีกว่าต่อที่เมนูอะไรดีครับ
พี่อยากให้กินคำจะทังแต่พี่กำลังจะเอากุ้งกับหมึกใส่ใช่
นี่เหรอฮะ ได้
กินคำจะทังค่ะ
มาไป
คำจาทาง
ตักกระดูกออกมาคนละชิ้นค่ะ ใส่ถ้วยค่ะใส่ถ้วย
นี่ครับ ตักกระดูกออกมาคนละชิ้นค่ะ
มันจะมีซุปใช่ใช่ใช่ตักกระดูกคนละชิ้นค่ะคนละชิ้นค่ะ
เหมือนคุณครู
โอ้ย วันนี้พี่กำลังทำอะไรครับ
พี่กำลังจะเอาสีสหายลงไปให้ครบค่ะ
อ่ะเอาไปครับ
อันนั้นตัวนั้นก่อนค่ะตัวนั้นก่อนเลย
คือเพราะตอนแรกไม่ใส่เดี๋ยวมันจะแบบ
นี่ก่อนเลย
เดี๋ยวมันจะแข็ง
แข็งไปเนาะมาอันนี้คือ
ใช่
เขา
ดูดหรือกินยังไง
ดูดได้เลยค่ะเพราะว่ามันเปื่อยมากค่ะลองค่ะ มันคือ มันอร่อยมากค่ะมันหอมมากค่ะ
หวาน
ซดแบบนี้เลยอ่ะตรงสันนะตรงสันนะ
ใช่ค่ะ
อร่อยมากเลยไม่เคยกินเลยอ่ะ
มันแบบนุ่ม นุ่มแบบละลาย
มันจะไม่เหลือความสาบของเนื้อหมูเลย
ดูดิ
แล้วก็เปื่อยมากค่ะ
ใช่
แล้วมันจะเหมือนเผ็ดนะแต่มันไม่เผ็ดเลย
ไม่เห็นเลยอร่อยมากเลยอ่ะ
โห
ทีนี้มาเมนูพวกนี้แล้วใช่ไหมคะมันต้องตัวนี้ด้วยค่ะตามด้วย
ดีดอีกแล้วอ่ะ
ตามด้วยอันนี้เป็นราชาของอาหารเกาหลีนะครับเป็นจำปงนะฮะแล้วต้องมีเส้นจำปงขาดเส้นไม่ได้
มาก อีกตัวนึงเหมือน จำปง ขอถ้วยด้วยค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะจะเป็นจำปงเส้นฉับเช่นะคะเส้นวุ้นเส้น นะคะ
นี่กินได้แล้วครับ
กินได้แล้วค่ะเสร็จแล้วปกติจำปงอะค่ะเขาจะใช้เป็นเส้นเขาเรียกว่าเป็นเส้นหมี่เหลือง
มากเลย
ร้อน
บ้านเขาอะนะคะแต่ด้วยความที่เดี๋ยวนี้คนไทยเราจะนิยมเส้นที่มีความหนึบแล้วก็เหนียวก็เลยดัดแปลงเอาเส้นตัวฉับเช่มาใส่ที่ตัวเหมือนกับตัวที่ผัดอะค่ะ
ครับผม
แต่พี่คิมเอามาใส่ในนี้แทน ใช่ใช่มันทำมาจากมันเทศนะคะตัวนี้
อืม
ใช่
อืม
ชอบเส้นมากเลยเส้นแบบกรุบๆเหนียวนุ่มหนึบเดี๋ยวลองเมนูต่อไปดีกว่าเป็นซุปกิมจิเนาะที่เนี่ยสิ่งที่พิเศษเลยก็คือเขาจะใช้เต้าหู้ไข่แทนเต้าหู้ขาว
ใช่ ใช่
เนาะรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดู
แล้วกิมจิจะให้เยอะมากค่ะ
อาหารเกาหลีเป็นอะไรที่แบบหิวนะเพราะว่ามันสีแดงอะสีแดงมันเพิ่มอรรถรสในการกินอ่ะ อร่อยกิมจิที่นี่มันแบบ หวานๆเนาะ
อืมไม่ได้เปรี้ยวนะอืม
มาเดี๋ยวลองไก่อะไรนะครับ
ได้
ไก่ผัดซอส
ไก่ผัดซอส
คือบางทีคนก็จะชอบ
ต้องห่อไหมฮะเคยสอนไปหลายทีแล้วฮะต้องกินแบบนี้นะครับอย่างนี้นะฮะเอาไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เอาวัตถุนะฮะ ไว้ แบบนี้แหละครับใช่เลยฮะอย่างนั้นเลยฮะ
ไก่นุ่ม
ไก่เคี้ยวง่าย
ไก่ต้องง่ายนุ่ม
อืม
มีซุป เฮ้ยซุปหวานมากเลยอ่ะ
พี่อะไรฮะนี่
อันนี้มีหยอกกุกค่ะ
อุ้ยดูหมูดิ
อืม ดีมากเลยมันเหมือนหมูเด้งผสมหมูสับธรรมดา
เดี๋ยวสิ่งอื่นใดคือหมูอร่อยมากมีขายหมูแยกไหมครับอิ่มมากทั้งเซตเนี่ยที่ทุกคนเห็นอยู่อะทั้งหมดเนี่ยนะไม่รวมอันเนี้ย
สารอาหาร
3,000 บาทมากินได้ทั้งหมด6คนใช่ไหมหรือมากันเยอะกว่านั้นไหมครับ
ได้6คนแต่ถ้ามามากกว่านั้นปุ๊บพี่คิมคิดเพิ่ม500 บาทต่อหัว
แต่ได้ให้อาหารเท่าเดิม
เราจะจัดตามคนที่มาเลย
อ๋อแต่ก็คือ
ใช่
minimum set standard ที่ทุกคนเห็นเนี่ยยกเว้นไอตัวหม้อจำปงเนี่ย
หม้อไฟใช่
3,000 มาได้6คน
ใช่
นะครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยเต็มไปถึงแบบ
มิถุนาแล้ว
เดือน 7แล้วนะฮะ
ร้านเขาก็จะเปิดเป็นช่วงบ่ายกับช่วงเย็น
ช่วงบ่ายกับช่วงเย็นก็คือนั่งได้ตั้งแต่ 11 โมงจนถึงบ่าย
บ่าย 3
ไม่เกิน
3แล้วรอบเย็นนะครับ
แล้วก็5 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม
5 โมงเย็นที่สำคัญมิกเซอร์ถือมาได้ค่ะ
แต่ตอนนี้กินมาแบบเยอะแล้วกลิ่นเริ่มมาแล้วตอนนี้
ลมหายใจเริ่มไม่ค่อยมั่นใจ
ได้มาขอหน่อย
แต่เรามีตัวช่วย
อยากกินเนี่ย
นี่เหรอ Blackcurrant อ่ะได้เปิดเองเปิดง่ายพาสะดวก
blackcurrant โอ้ยเปิดง่ายพกพาสะดวกสีสวยมาก นี่ อ๋อ
อันนี้ spearmint
อุ้ย กลิ่นแบบ blackcurrant ลอยมาเลย
ขอนะ
เป็นไง อ๋อ
คุณคิมก็เนี่ย
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
มันหอมหอม มีกลิ่น blackcurrant อ่ะ
แต่
มีอีกป่ะขออีกเอาไปแจก
เอาไปแจกหรือกินเองพูดดีๆ
แจกด้วยกินเองด้วย
ให้หมดเลยก็ได้อ่ะเดี๋ยวไปซื้อเองก็ได้
พกมาเยอะมากนะครับ
หาซื้อง่ายจะตาย
ดีมากทุกคนนี้แนะนำเลย sugar free ด้วยแบบ ไม่มีน้ำตาลนะครับแล้วหอมสดชื่น
แล้วเมื่อกี้บอกว่าหาซื้อได้ซื้อใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำแล้วก็ร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านนะฮะตอนนี้ทาง Eclipse เขามีกิจกรรมดีๆลุ้นของรางวัลใหญ่อยู่ด้วยเมื่อซื้อเม็ดอม Eclipse รสใดก็ได้ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook Eclipse Thailand ได้เลยครับก็ต้องกราบขอบคุณคุณคิมมากนะฮะ
ขอบคุณคุณคิมด้วยนะครับแล้วก็
อาหารอร่อยมาก
เมื่อกี้เห็นบอลบอกว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดร้าน ใช่ไหมครับ
ครบรอบ1 ปีที่เปิดเพจ
ครบรอบ 1 ปี
อืม
เราก็ขออนุญาตมอบ
อันนี้ ของขวัญ
ของขวัญให้นะครับนี
มีแค่นี้
่
ประทับใจน้ำตาจะไหล
เพิ่งคิดสด ขอบคุณมากเลยนะคร
โอเคขอบคุณค่
ครับก็ขอ
ับ
ะ
อวยพรให้ร้านขายดิบขายดีขายได้มากกว่าเดิม อีกเท่าตัวเลยฮะ
ครบรอบ1 ปีน่าจะปิดที่20ถ้าปีที่2ขอ50แล้วกันค่ะ
โอ้โห
อันนั้นคือเป้า
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
บ๊าย
สู้ๆ
บ๊ายบายฮะ
บายนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กดสั่นกระดิ่งให้เราด้วยนะครับบ๊ายบาย